วันนี้นะครับท่านพ่อเมืองของเรานะครับท่านนายอำเภอน้ำพองนะครับ ท่านอุดชวานวิทย์แฟนกชวานวิทย์นะครับ ชัยพีรวัฒน์นะครับ ท่านมาให้กำลังใจถึงขอบเวทีเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านนายอำเภอของเราด้วยครับท่านกชวานวิทย์ชัยพีรวัฒน์ครับนายอำเภอน้ำพอง วันนี้ท่านมาให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจการประกวดส้มตำลีลาครับผม
คนสิเว้า รอสำได้น้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายในพันยา ในสู่หัวเขาเมียอายสินำมา บ่เอาหัวเขาให้ไปเอาใจมาเชิญอาย นะ เด้อผู้บ่าวมี เอามี เอาเด้อ
รอบทดสอบรอบทดสอบ
ปาเมียมา ปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ รอรอน้องแล้วมันเชยอย่ามาทดสอบมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปา
ขอเสียงพี่น้องอบตว่าใจเลยครับ
สิทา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 ได้อายเอ้ยเฝ้าไปปาเมียมา
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญครับ มาดูด้วยกันครับ ส้มตำลีลาอำเภอน้ำพอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ครับ
สิทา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 ได้ เอ้ยเฝ้าไปปาเมียมา
ขอเสียงพี่น้องอบตน้องกรุงเลยครับ อบตน้องกรุง
พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนหูว่าแต่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอาย
นี่คือลีลาการประกวดส้มตำลีลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
คำขอเอาไว้ ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่
มาเบิ่งของดีครับพี่น้องมาเบิ่งของดี
อย่ารอสา ฟ้าวฟ้าเมียมาโลดเด้อ
รางวัลที่หนึ่งห้าพันรางวัลที่สองสามพันรางวัลที่สามสองพันและก็ทุกทีมรางวัลชมเชยอีกชุมทีมละหนึ่งพันบาทครับ ความพร้อมของแต่ละทีมแล้วโอ้โหหนักใจซะเหลือเกินท่านกรรมการ